ตามประสาตัวเอกของเรื่อง ที่พระเอกชอบไปมีลูกเรี่ยราดไว้ ต่อเมื่อมีเรื่องเดือดร้อนลูกก็ต้องออกตามหาพ่อ เช่นเดียวกับอสูรผัดที่ต้องออกตามหาหนุมาน เราไปดูบอนสีอสูรผัดกันค่ะ อสูรผัดเป็นลูกชายของหนุมานกับนางเบญจกาย มีหัวและตัวเป็นยักษ์แต่มีหน้าเป็นลิง อาศัยอยู่ในกรุงลงกา ครั้งพิเภกผู้เป็นตาได้ขึ้นครองกรุงลงกาและได้นางมณโฑเป็นมเหสี ตอนนั้นนางได้ตั้งท้องก่อนแล้ว เมื่อคลอดออกมา ได้ตั้งชื่อว่าไพนาสุริยวงศ์เป็นลูกของทศกัณฐ์ ไพนาสุริยวงศ์ได้ก่อกบฏเข้ายึดกรุงลงกา และได้ขึ้นครองเมืองใช้ชื่อว่าทศพิน อสุรผัดได้หนีออกจากกรุงลงกาตามหาหนุมานผู้พ่อ หนุมานได้พาพระพศพาขอโทษค่ะ พาอสูรผัดเข้าถวายตัวเป็นทหารของพระพศ ต่อมาพระพศได้แต่งตั้งให้อสูรผัดเป็นแม่ทัพเข้ารบกับทศพิน และได้รับชัยชนะ บอนสีอสูรผัดมีความสวยคล้ายกับบอนสีหนุมานครองเมือง ต่างกันที่ลักษณะใบหามาปลูกกันนะคะ บอนสีอสูรผัดค่ะ